สวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 10 เดือนมีนาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับผมชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ XM โปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ครับผม สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาพานักลงทุนไปดูดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 2% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 2.57% และก็ดัชนี NASDAQ นะครับปรับตัวปิดบวกสูงสุดเลย 3.59% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 600 จุดในวันพุธที่ผ่านมาขานรับรายงานที่ว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนมีความคืบหน้าซึ่งอาจจะปูทางให้สงครามในยูเครนยุติลงโดยหุ้นกลุ่มธนาคารและก็กลุ่มเทคโนโลยีพุ่งขึ้นนำตลาดขณะที่การร่วงลงของราคาน้ำมันช่วยหนุนหุ้นธุรกิจการเดินทางนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียและยูเครนนะครับกลับเข้าซื้อหุ้นอีกครั้งท่ามกลางความหวังที่ว่าสงครามในยูเครนเนี่ยใกล้ยุติลงแล้วหลังจากที่มีข่าวว่ายูเครนได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเป็นสมาชิกในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตทางด้านของนางมาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยว่าการเจรจาสันติภาพรัสเซียและก็ยูเครนเพื่อแก้ไขความขัดแย้งนั้นกำลังมีความคืบหน้าพร้อมกับยืนยันว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะโค่นล้มรัฐบาลยูเครนแล้วก็ไม่มีเป้าหมายที่จะโจมตีพลเรือนด้วยนอกจากนี้นายดิมิทรีเพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินกล่าวว่ารัสเซียต้องการเจรจาสันติภาพรอบใหม่กับยูเครนทันทีที่คณะผู้แทนของยูเครนมีความพร้อมและยังกล่าวด้วยว่าการเจรจาระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียและยูเครนในวันนี้ที่ตุรกีเนี่ยถือว่ามีความสำคัญในกระบวนการการหารือเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตในยูเครนครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่านในวันนี้จะมีการเจรจานะครับของผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศเลยคือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเดี๋ยวจะมาเจรจากันครับข่าวต่อมาเราไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนเมื่อคืนนี้ก็มีการขยับปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมานะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนิดนึงครับราคาน้ำมันดิบเป็นยังไงครับผม สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงกว่า 12% ในวันพุธที่ผ่านมาหลังจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ประกาศสนับสนุนการผลิตน้ำมันเข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นหลังบรรเทาภาวะ ขออภัยครับเพื่อบรรเทาภาวะอุปทานขาดแคลนอันเนื่องมาจากรัสเซียถูกนานาประเทศคว่ำบาตรฐานใช้กำลังทหารรุกรานยูเครนสัญญาน้ำมันดิบร่วงลงหลังจากที่นายยูซุฟอันโอไทบาเอกอัครราชทูต UAE ประจำสหรัฐกล่าวว่า UAE เนี่ยสนับสนุนการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นนะและก็ให้คำมั่นว่าจะผลักดันให้สมาชิกกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน OPEC พิจารณาเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพื่อคลี่คลายปัญหาด้านอุปทานหลังจากที่นานาประเทศประกาศคว่ำบาตรรัสเซียทางด้านของนางเจนนิเฟอร์ เกรแฮมนะครับรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องให้ประเทศผู้ผลิตน้ำมันทั่วโลกเร่งเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันโดยกล่าวว่าวิกฤตพลังงานในขณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากรัสเซียแล้วก็ยูเครนในยามวิกฤตเช่นนี้จำเป็นต้องผลิตน้ำมัน เพื่อรองรับกับความต้องการที่สูงขึ้นครับนี่เป็นข่าวของน้ำมันนะครับนักทุนแล้วก็สุดท้ายครับเราไปดูกันที่ราคาทองคำปิดร่วงลงอย่างรุนแรงครับผมประมาณ55 เหรียญต่อออนซ์เลยทีเดียวครับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 50 ดอลลาร์ในวันพุธที่ผ่านมาเนื่องจากนักทุนเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนมีความคืบหน้าซึ่งอาจจะปูทางให้สงครามในยูเครนเนี่ยยุติลงข่าวดังกล่าวนะครับนักทุนก็เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาครับว่าทางฝั่งของ ยูเครนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าร่วมนะฮะการเป็นสมาชิกกับทางนาโต้ครับผมนี่ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยโดนเทขายลงมานะครับแล้วก็ยังไม่จบนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องมีข่าวการเจรจาเข้ามาอีกถ้าหากว่ามีแนวโน้มที่จะดีจริงๆเนี่ยทองคำอาจจะโดนเทขายอีกชุดหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันนะครับยังไงทุกท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยใครก็ตามที่ติดหน้าบายอยู่ในขณะปัจจุบันนี้และนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจทั้งหมดครับนักทุนสวัสดีครับ